สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับน้องแก้มใสใสเกษตรตัวน้อยเดินตามฮอยพ่อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นใจกันด้วยนะคะ หากรับชมเลยค่ะ มื้อนี้น้องแก้มก็สิพาพี่ๆ ทุกคนมาเอาอ้อยไปให้น้องหมูกันเด้อจ้า นี่ก็คืออ้อยที่น้องแก้มตัดมาได้รถหนึ่งเด้อจ้า แต่ว่าอ้อยอยู่เฮือนน้องแก้มก็ยังเหลืออยู่เด้อจ้า อ้อยพันธุ์นี้เพิ่นเปลือกแข็งเด้อจ้า เป็นอ้อยที่เอาไว้เฮ็ดน้ำอ้อยเด้อจ้า คนเวลากินก็สิแข็งๆ แหน่ น้องแก้มก็เลยตัดทิ้งให้เบิด เอามาให้น้องหมูกินเด้อจ้า เพราะว่าน้องหมูอยู่ฟาร์มน้องแก้มเพิ่นมักกินอ้อยเด้อจ้า แต่บางโตที่เพิ่งมาใหม่ก็อาจจะกินยังบ่ทันเป็นเด้อจ้า แต่โตใดอยู่โดนๆ แล้วอาจจะกินเป็นแล้วเด้อจ้า อยู่ในมือที่น้องแก้มถืออยู่นั่น น้องแก้มว่าน้องแก้มจะเอาไปให้น้องแอนแอนเด้อจ้า น้องแก้มก็สิแจกจ่ายให้น้องหมูได้ทุกโตเลยเด้อจ้า น้องแก้มเอาขึ้นมาก่อนเด้อจ้ารถหนึ่ง แล้วอีกอยู่เฮือนน้องแก้มก็เอาไว้หั้นเด้อจ้า มื้อต่อมาน้องแก้มจั่งเอามาให้น้องหมูคือกันเด้อจ้า นี่ก็คือน้องหมูที่เพิ่นกินเป็นเด้อจ้า เพิ่นก็สิเอาตีนข้างหนึ่งเหยียบอ้อยไว้ แล้วเพิ่นก็สิเอาปากดึงกินเด้อจ้า น้องหมู โอ้ แม่หมูก็กินแบบเอร็ดอร่อยเด้อจ้า ส่วนน้องหมูก็มีดุดๆ แหน่ เพราะว่าน้ำเพิ่นก็สิหวานๆ เด้อจ้า น้องแก้มเอาให้หมูไป น้องแก้มก็อยากกินนำเด้อจ้า นี่เด้อจ้า ก็คืออีกแม่หนึ่งเด้อจ้า เพิ่นก็เอาตีนฉีกเลยเด้อจ้า แม่นี่แฮ่งถนัดเลยเด้อจ้า เพิ่นก็กินแบบคล่องแคล่วเลยเด้อจ้า อันนี้คือแม่เผือกของเฮาเด้อจ้า แม่เผือกแฮ่งกินเก่งกว่าหมู่เด้อจ้า นี่น้องแก้มก็สิพาเบิ่งคอกต่อไปไปเรื่อยๆ เลยเด้อจ้า คอกหนึ่งต่ออันหนึ่งเด้อจ้า เพราะว่าถ้าน้องแก้มจะให้สองสามอัน น้องแก้มก็ย้านบ่พอข้างล่างเด้อจ้า เพราะว่าเฮาก็ยังเหลืออีกคอกหนึ่งอยู่เด้อจ้า น้องแก้มก็เลยให้คนละอันไปก่อนเด้อจ้า ส่วนตัวใดกินบ่เป็น น้องแก้มจั่งสิเอามาให้โตที่กินเป็นเด้อจ้า เพราะว่าเสียดายเด้อจ้า นี่เด้อจ้า ตอนนี้น้องแก้มก็กำลังแจกจ่ายอ้อยไปเรื่อยๆ เลยเด้อจ้า ตอนนี้น้องแก้มก็กำลังสิลงไปข้างล่างเด้อจ้า เฮาไปถามลุ้นกันเลยจ้าว่าอ้อยส่ำนี้สิเหลือพอมวลข้างล่างบ่เด้อจ้า ตอนนี้น้องแก้มก็ถึงข้างล่างแล้วเด้อจ้า แต่น้องแก้มก็เพิ่งเกือข้าวหมูแล้วเด้อจ้า น้องแก้ม ถือว่ามื้อนี้น้องหมูกินของคาวแล้วก็ตามด้วยของหวานเด้อจ้า ถือว่าน้องหมูได้รับเป็นผลไม้อีกอย่างหนึ่งเด้อจ้า แม่นี่น่าจะกินคล่องแคล่วแฮงเด้อจ้า เพิ่นดึงไปเลย แม่ท้องใหญ่แฮงเด้อจ้า ตอนนี้น้องแก้มก็กำลังแจกจ่ายอ้อยเด้อจ้า ส่วนนี้เป็นแม่ที่เพิ่นออกลูกแล้วเด้อจ้า เพิ่นก็กำลังกินเด้อจ้า ส่วนแม่ใดกำลังสิออกลูก แม่หมูเพิ่นหย่ำแล้ว เพิ่นก็เอามาเฮ็ดฮังให้ลูกเด้อจ้า ส่วนนี้เป็นหม่องคอกยืนเด้อจ้า อันนี้น้องแก้มก็ยืนป้อนเลยเด้อจ้า แม่นี่ก็กินแบบเอร็ดอร่อยเหมือนกันเลยเด้อจ้า ลูกหมูก็มาดูดนำเด้อจ้า น้องแก้มก็ยืนถือป้อนให้น้องหมูอยู่หั้นเด้อจ้า นี่ก็คืออ้อยที่แม่น้องแก้มกำลังเอาให้น้องหมูในคอกรวมแล้วก็คอกยืนเด้อจ้า ตอนนี้แม่น้องแก้มก็เอาให้คอกรวมแล้วเด้อจ้า แม่น้องแก้มบอกว่าเอาให้คอกรวม คอกรวมเหมือนกับจะกินบ่ค่อยเป็นเด้อจ้า แม่น้องแก้มบอกว่าเสียดายแฮงเด้อจ้า น่าจะเอามาให้โตที่เพิ่นกินเป็นเด้อจ้า ส่วนนี้ก็แม่ขาวเด้อจ้า แม่ขาวก็กินเป็นเด้อจ้า
ในคลิปนี้น้องแก้มก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย